สวัสดีค่ะ ลูกค้าที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับปุ้ยอีกแล้วค่ะ ที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดจาก Channel ฟอร์ดโปรแรง by ปุ้ยช่ายนะคะ หลายๆคนนะคะที่รอกันนะคะ ทีมรอนะคะ หลายๆคนยินดีด้วยนะคะสำหรับรถ Next Generation ตัว Raptor นะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยตั้งตารอกันมากๆเลย แสดงความยินดีกับทีมสีส้มนะคะ Sedona Orange ที่จะได้รับรถเป็น ในส่วนแรกๆเลยนะคะ แล้วก็แสดงความยินดีกับลูกค้าหลาย ๆ ท่านค่ะ ที่จองในช่วงมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมานะคะ ก็จะเริ่มได้รับรถกันในเดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นไปแล้วนะคะ และที่สำคัญค่ะรถเนี่ยมาถึงที่โชว์รูมเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมให้กับลูกค้าทุกคนเนี่ยได้ทดลองขับกันแล้วค่ะ วันนี้นะคะที่ปุ้ยนะคะก็ Channel YouTube Ford ตัวแรง by ปุ้ยช่ายค่ะ ก็มีรถที่จะนำมาเสนอให้กับคุณลูกค้าได้ได้ชมกันนะคะ อย่างที่เคยเห็นกันไปแล้วในตัวสีขาวเนาะวันนี้เป็นรถจริงเลยนะคะ ที่มาถึงโชว์รูมแล้วเดี๋ยววันนี้มีอะไรเพิ่มเติมยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันที่รถคันนี้เลยค่ะ Next Generation Ford Ranger Raptor ค่ะ ที่เรียกว่าเป็นรถ High Performance ที่สุดของ Ford เลยก็ได้นะคะ มาที่ราคาตั้งจำหน่ายของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะคะ EcoBoost ค่ะ วี หก ค่ะ ตัวนี้ที่แรงม้า สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุดถึง ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตรเลยนะคะ เรียกว่าเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ที่มาพร้อมกับความ เรียกว่าทั้งความปลอดภัยนะคะ และก็ในเรื่องของ performance ทุกอย่างนะคะ มาครบถ้วนเลยไม่มีที่ติเลยจริงๆเนาะเดี๋ยววันนี้มาดูกันเร็วๆก่อนเลยนะคะ ในในเรื่องของรถคันนี้ค่ะที่เป็นสี Sedona Orange นะคะ อย่างที่บอกกันไว้ว่าในส่วนของตัว Sedona Orange ที่เป็นของตัวรุ่น Wildtrak รุ่น Everest เนี่ยนะคะใน Next Generation เนี่ยจะมีเฉดสีที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ตัวนี้ราคาเพิ่มแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ ในส่วนของสีที่จะเพิ่มนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวสีเทาที่เป็น Conquer Gray แล้วก็สี Sedona Orange เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของรถคันนี้กันบ้างค่ะว่าตัวจริงๆที่มาเป็นๆเลยนะ กับตัวรถที่มาขายกันในโชว์รูมนะคะ มีอะไรเพิ่มเติมกันไปบ้างนะคะ ก็อย่างแรกเลยค่ะ เห็นโครงสร้างที่มีขนาดใหญ่แบบนี้ High Performance แบบนี้นะคะ เครื่องยนต์เขาก็มาแบบเต็มเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้าก็จะมีในส่วนของตัวระบายความร้อนด้านบนฝากระโปรงให้ด้วยค่ะ ตามแบบกันที่โชว์เลยเนาะในส่วนของชุดกระจังด้านหน้าก็เป็นกระจังฟอนต์อักษรคำว่า Ford ที่มาแบบเต็ม ในส่วนของตัว ดี เอ็น เอ มาแบบ ดี เอ็น เอ ของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Raptor ที่มาจากสายพันธุ์อเมริกาเลยนะคะ รวมถึงในตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันด้วย ด้านหน้าเนี่ยนะคะจะทำงานที่ ไม่ต่ำกว่า เจ็ด กิโลเมตรนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ Bird Eye View ด้วยนะคะ สามารถมองเห็นในส่วนของโครงสร้างในทางออฟโรดได้ แล้วก็จะโชว์ที่หน้าจอที่ สิบสองจุดสี่ นิ้วของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าของตัวไฟ ก็จะมาในส่วนของชุดไฟที่เป็นแบบ Matrix แอล อี ดี นะคะ ซึ่งตัวนี้เขาก็จะมา ทำงานนะคะเลี้ยวตามองศาของพวงมาลัย ตัดแสงที่แยงตาของรถคันหน้าให้ด้วยค่ะ เรียกว่าการทำงานเนี่ยครบพร้อมมาให้เลย มีทำงานควบคู่กับระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็ทำงานพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้ด้วยค่ะ ด้านหน้าของเขาก็จะมีในส่วนของชุดที่เป็นชุดเซ็นเซอร์นะคะ ทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันค่ะ ซึ่งตัวนี้จะมาพร้อมกับเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่นะคะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยค่อนข้างเยอะเลย ด้านหน้ามี สี่ จุดนะคะ ในส่วนของตัวด้านข้างเนี่ยมีอีก สอง เท่ากับว่ารอบคันของเขาจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด สิบสอง จุดด้วยกัน นอกจากนั้นยังไม่รวมถึงในส่วนของตัวกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาด้วย ภายในด้านหน้าจะเห็นในส่วนของตัวไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี มาเรียบร้อยแล้วนะคะ และก็ในตัวของด้านข้างตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับคิ้วล้อด้วยนะคะ ที่มาเป็นคิ้วล้อแบบ รูปทรงของตัว Raptor เลย ของระบบกันสะเทือนด้านหน้าก็เป็นแบบอิสระปีกนก สอง ชั้นมาพร้อมกับดิสเบรกแบบ สี่ ล้อนะคะ และในส่วนของตัวด้านหลังค่ะ โช้คของเขาก็จะเป็นแบบ Internal Bypass ด้วย ซึ่งแน่นอนค่ะตัวนี้ยังใช้โช้ค FOX นะคะ ที่เป็นตัว สองจุดห้า กระบอกโช้คเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนให้ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็มีการใช้งานในเรื่องของไฟฟ้าเข้ามาช่วยเยอะมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ทำให้การยืดหยุ่นเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้รับประสบการณ์ในการขับขี่ที่ค่อนข้างจะนุ่มขึ้นกว่าตัวเดิมนะคะ และที่สำคัญค่ะในส่วนของโครงสร้างภายนอกนะคะ ตัวที่ปิดขอบกระบะตัวนี้มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รวมถึงในส่วนของตัว blind spot ด้านหลังไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี แบบใหม่ ช่องต่อไฟต่างๆนะคะ นอกจากนั้นเองเนี่ยด้านหลังของเขานะคะ ก็ยังมีคำว่าสัญลักษณ์ของ Raptor ค่ะ ด้านท้ายยังมีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมดอีก สี่ จุดนะคะ รวมถึงในตัวของท่อนะคะ ตัวนี้ถ้าเห็นจากท่อเดิมเนี่ย ตอนที่เปิดตัวจะเป็นคาร์บอน แต่ตัวที่จริงๆมาเป็นแบบสเตนเลสนะคะ อันนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึง เพราะตัวนี้จะเป็น demo แต่ปุ้ยไม่แน่ใจว่าตัวที่จะส่งให้ลูกค้าจริงๆจะเป็นคาร์บอนหรือเปล่านะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวลากจูงตัวนี้ก็ยังมีมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวภายในกันบ้างว่ารถ ตัว Next Generation Ranger Raptor นะคะ ที่เรียกว่าเป็น High Performance ของ Ford เนี่ยเขามีอะไรเพิ่มเติมกันมาบ้าง เพราะว่าวันนั้นเนี่ยไม่ได้พูดกันในเรื่องของภายในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันแบบเร็วๆเลยค่ะ อ่า ในส่วนของภายในนะคะ เริ่มแรกเลยตัวนี้ก็เป็น Push Start นะคะ เขาจะมาพร้อมกับหน้าจอนะคะ Multi Touch นะ ตัวนี้ขนาด สิบสอง นิ้ว และหน้าจอนะคะที่เป็นหน้าจอดิจิตอลขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วด้วยนะคะ จะบอกการทำงานทุกอย่างเลย และนอกจากนั้นเองในส่วนตัวนี้เนี่ยเขาจะทำงานควบคู่กับระบบเกียร์ไฟฟ้านะคะที่เป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบ Electric Shifter เนี่ย ตัวนี้จะเป็นแบบ สิบ สปีดด้วย นอกจากนั้นนะคะในส่วนของ Winch นะคะที่ช่องต่อไฟสำรองต่างๆ ที่จะใช้ในเรื่องของการออฟโรดเนี่ยมีมาให้เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าไม่ต้องไปจูนอะไรใส่ไฟอะไรให้ยุ่งยากเลย ตรงนี้คือครบมาให้หมดแล้วนะคะ นอกจากนั้นในเรื่องของเครื่องเสียงตัวนี้บอกเลยว่าเป็น บี แอนด์ โอ นะ ขึ้นชื่อว่าเป็นเครื่องเสียงของชั้นดีเลยนะคะของ Ford และนอกจากนั้นเองนะคะ ดูภายในของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวพวงมาลัยหุ้มหนัง Alcantara ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ดีไซน์การตกแต่งต่างๆ ตัดด้วยสีส้มที่เป็นเฉด Sedona Orange ทั้งหมดเลยนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีในส่วนของตัวเบาะหนังนะคะ คนขับที่เป็นเบาะหนัง Alcantara ด้วยรวมถึงระบบ เบาะนะคะที่เป็นเบาะไฟฟ้าเนี่ยปรับได้ถึง สิบ ทิศทาง ถุงลมนิรภัยมีกันถึง เจ็ด ลูกด้วยกันเลยนะคะ เรียกว่าระบบภายในเนี่ยค่อนข้างดีแบบไม่มีที่ติเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบต่างๆ อะไรก็ตามนะคะ และนอกจากนั้นเทคโนโลยีเรื่อง Ford Pass เนี่ยมีมาให้ครบด้วยนะคะ เดี๋ยวเราดูกันนะคะ ภายในของเขาเนี่ยเรียกว่าตรงไหนก็ไม่มีที่ติเลยนะคะ เรียกว่าวัสดุเขาใช้งานแบบดีมากๆเลย แอร์ผู้โดยสารด้านหลังก็มีมาให้นะคะ ช่องต่อไฟต่างๆ ช่องต่อ ยู เอส บี อะไรต่างๆนะคะ การ เดินได้นะคะ การใช้เบาะนะคะ การใช้ในเรื่องของเส้นสายในการเดินนะคะ มิติของต่างๆ ของภายในตัวรถ เรียกว่าดูดีแล้วก็มีระดับหรูหรามากๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ฟังเสียงรถสตาร์ทกันนิดนึงนะคะ ว่าสตาร์ทออกมาแล้วเท่มากๆเลย เพราะว่าเป็นรถที่เครื่องยนต์มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็แรงม้าแรงบิดเนี่ยเรียกว่าทำงานได้ดีทีเดียวนะคะ การเคลมนะคะ ตัวนี้ศูนย์ถึงร้อยพี่มาลองด้วยตัวเองแล้ว ห้าจุดสามเก้า วินาทีเท่านั้นเอง ถ้าลูกค้าท่านใดที่ทำได้มากกว่านี้มารีวิวกันด้วยนะคะ ยังไงแสดงความยินดีกับลูกค้าทุกท่านที่ได้รับรถกันภายในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาพบกับปุ้ยวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะคะที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ค่ะที่โชว์รูมนะคะ Ford Auto Gallery สาขาพระประแดงที่อยู่ในเครือ Auto Gallery Group นะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นโชว์รูมน้องใหม่ค่ะ เพิ่งเปิดมาได้ เจ็ด เดือน แต่เรามียอดจำหน่ายอันดับ สาม ของประเทศเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ปุ้ยมาดูแลในเรื่องของฝ่ายขายทั้งหมดค่ะ ยังไงมาทดลองขับ แล้วก็มาเที่ยวชมงานกับเราได้พร้อมกับทดลองขับรถ Raptor คันนี้หล่อๆคันนี้ด้วยเลยได้เลยนะคะ สนใจติดต่อปุ้ยตามเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า เจ็ด สี่ สอง สอง สี่ สอง สี่ add ไอ ดี ไลน์ หรือสแกน คิว อาร์ Code หลังจบคลิปนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวยังไงวันนี้ขอไปก่อนเร็วๆเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรถคันนี้จะต้องรีบเอาไปทำเป็น demo ทดลองขับให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันแบบคลิปเต็มๆกันอีกทีนึงรอชมได้เลยนะ ว่าปุ้ยจะพาไปชมกับสีอะไรบ้างสำหรับลูกค้าทีมเทาแล้วก็ทีมดำรอกันก่อนนะคะ เดี๋ยวจะรีบมาให้เร็วที่สุดเลยค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ